เกมเริ่มเจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีขาวแล้วครับ โดดนิ่มแล้วก็ดวนศิริศักดิ์หนีได้หนีแล้วเปิดเปิดมาให้ตีโก้โอ้โห
โอ้โหน้ำหนักนี่ กดดัน แบบได้เสียเลยครับวิชานันทศรียังนิ่งพอนะครับหลังที่เก็บสิบสองทำได้ถึงสิบสองประตูเลยนะครับ
ดูจังหวะนี้ของริโก้โอ้โห
ไปฉลับบล็อกโชเบียงกุ๊กซะก่อนครับ
บอลมาอยู่ที่วรชิต มิเนโร่ หนี ณัฐวุฒิได้ทางซ้ายซ้ายขอ <laughs> ไม่แม่นแล้วครับมาได้เรื่อยทางซ้ายไม่มีขวาแต่หนีมาซ้ายครับมิเนโร่หนีมาแล้วยิงเองโอ้โห ฝากออกซ้ายอ่ะครับกรกฎเติมมา เติมแล้วทางเสาสองขออยู่ปัดมาตีโก้คุณย่า
โหกลูกนี้ <laughs> โดน โอ้โหแต่อย่างน้อยครับ เติมขึ้นมาของกรกฎคราวนี้เปิดมาก็ ยังได้จบที่คุณย่านะครับ สะบัดลูกนี้ ถ้าจะตั้งให้ชูเลโนมิเนโรก็ลึกไปหน่อยนึงเลยครับ
เกมเดินต่อบอลชลบุรีโดนเราต้นให้เตียวก็คุณย่า ง่ายๆเลยครับ
โอ้โหเฉียบขาดครับ เป็น Brazilian connection ครับโอ้โหเปิดตูมเดียวจากกลางมาจบที่เตียโก้คุนย่าครับ เป็นลูกเปิดมาแบบ โจมตีเร็วเลยนะครับ แล้วก็ฉีกตัวหนีตัวประกบออกไปง่ายๆเลยครับแล้วไม่ล้ำด้วยครับเตียโก้คุนย่าครับไม่จับเลยครับโอ้โหเด็ดขาดมาก
วิชาไม่ได้ไล่
ไม่ตามมาครับ
ครับ
เผลอแป๊บเดียวเลยครับเตียโก้คุนย่าฉีกมาถึงจุดตกพอดีนะครับโอ้โหบอลเปิดจากแอนเดอร์สันก็แม่นเป๊ะ เป็นบอล direct แบบฉวยโอกาสง่ายๆเลยครับของทางชลบุรีครับ
ครับ เปิดได้ลุ้นแค่ไหนสัญญาณมาแล้วครับมาจูก้าปั่นโค้ง โค้งไปเสาสองให้กับอมรพุ่งโขกมาโอ้โหโดนชาคอนบังออกมาได้ครับแล้วทีนี้เจ้าสวนด้วยโดยนูรูน นูรูนย่อๆย่อๆแล้วติดบล็อกของวิกตอร์จูเนียร์ ทำให้ราชนาวีจะสวนแล้วครับโดยโดยโรดิโก้ให้วิกตอร์วิกตอร์ก้มหน้าซัด ชาคอนเซฟ
จังหวะโต้เกือบเล่นงานราชนาวีได้เหมือนกันดูจังหวะยิงด้วยซ้ายแบบเต็มข้อของวิตอร์จูเนียร์ครับ ไม่ผ่านมือชาคอนพิลาคลังนะครับเริ่มมีงานเยอะขึ้นแล้วครับเจ้าโฟกชาคอนครับลูกนี้ก็ต้อง ออกมาปัดก่อนที่โรดิโก้นี่จะเข้าฮอสได้นะครับ
ให้บอลน้ำหนักยังไม่ได้แบบมาต่อมีชงเองสองคนอ่ะก็ดูว่าชวัตชิปไปให้กับอมรอมรทำมันนาให้โรดิโก้โอ้โห
โอ้โห โดดยิงนอนกองไปสองคน ดูครับอมรออกบอลมาให้แล้วโอ้โหไปชนกันเองนะครับฝั่งชลบุรีหยอดมามันย้อนหลังไปนิดนึงครับอมรแต่งแล้วเห็นโรดิโก้แล้วปล่อยให้นะครับโอ้โหแต่ฟาดโดนไม่เต็มวงครับโรดิโก้ ก็โดนแหย่ไว้หน่อยโดยวรชิตด้วยแหละครับ
ครับ
เลยกลายเป็นเร่งให้โรดิโก้นี่ต้องรีบดีดนะครับ เลยไม่เข้าข้อ
เกลือกฤทธิ์
ฝากสิทธิศักดิ์อีกทีหนึ่งเปิดเร็วมาเสาแรกเอ้าสกัดไม่ดีครับสุธินันท์อมรไหลมานิ่มๆวิกตอร์จูเนียร์ติดบล็อกโอ้โห โดนเต็มลำเลยครับ สนทวัฒน์ศรีสุขเปิดผ่านกรกฎมาเสาไกลมีอมรพักอกพักอกแล้วดีดเองลูกนี้ปัดเอาไว้ได้ครับชาคอนตัวจะซ้ำวิตอร์ยังหันหลังไม่ได้ครับโอ้โห แยกเขี้ยวเลยครับ ชาคอนมิลาคลังครับ อมรยิงเร็วแล้วนะครับแต่ยืนตำแหน่งดีครับชาคอน บอลพุ่งเข้าหาเสาไกลเข้ากรอบด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าโฟกครับเซฟไว้ได้มาชูก้า บังจะเรียกฟาวล์นะครับ ไม่ได้แล้วลุกขึ้นมากระลิดเอาตัวบังเนี่ยโอ้โห ตุบตับตุบตับเนี่ย ลูกอารมณ์อีกไม่ได้แล้วนะครับมาชูก้าโดนเหลืองไปก่อนแล้ว อ้าวนี่ครับโอ้โห โอ้แล้วเหลืองนี่เป็นเหลืองในจังหวะจังหวะหลังด้วยนะครับ โอ้จังหวะที่ไปผลักผู้เล่นชลบุรี ไม่ไม่ได้เป็นเหลืองจากการฟาวล์ตรงนั้นด้วย แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับชลบุรีบุกมานำราชนาวีก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งแรกครับเดียโก้คุนย่า ทำประตูให้ทีมเยือนนาทีที่ยี่สิบครับเกมนี้ยังน่าติดตามนะครับ
ท่านผู้ชมครับขอผู้ชมมาที่สนามสัตหีบกิโลเมตรที่ห้ากันอีกครั้งนะครับนี้ตัวแรกได้มาเจอกัน เปิดมาให้กับเตียโก้ เตียโก้ปั่นโค้งโค้ง
เตียโก้คุณย่าครับโอ้โหปั่นใบไม้ร่วงครับ ยิงดื้อๆเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหเบิ้ลคนเดียวสองประตูครับแล้วได้ลูกที่สองตั้งแต่นาทีที่สองของครึ่งหลังโอ้แล้วเป็นสองคนนี้อีกแล้วนะครับที่ ประสานงานกันจนกระทั่งทีมได้ประตูครับ อันเดอร์สันโดซันโตสให้มาเตียโก้คุณย่าดูครับโอ้โหปั่นบอลโค้งๆครับ ผ่านช่อง ทะลุตัวบล็อกอย่างทั้งณัฐพรและสิทธิศักดิ์มาแล้ว โอ้ลูกนี้สราวุธกองลาบเสียท่าครับขยับออกมามากไปแค่ก้าวเดียวนี่แหละครับถอยไม่ทันเลย โอ้โหเป็นลูกเหนือความคาดหมายจริงๆครับ
ครับ ในช่วง สองสาม นาทีแรกแบบนี้ นะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องห้ามของ <laughs> การเล่นบอลแล้วก็ว่าข้างหลังมาเติมมาต่อโดยโดยวรชิต
โอ้โหปัดปลายมือครับสราวุธ มีพื้นที่ในการสวนพอสมควรเลยครับ แล้ววรชิตครับได้ตั้งป้อมกดยี่สิบห้าหลานะครับ ยิงค่อนข้างดีเลยครับบอลตกพื้นก่อนด้วยแต่ว่าสราวุธกองล่ามครับยังไวพอที่จะตัวปัดทัน
ลอดขาแต่ว่า หนีทางดอสซานตัวไปแล้วตรงนี้นูรุนไม่ล้ำไม่ล้ำล็อกได้ได้ซ้ายซ้ายของนูรูนกระชอกอย่างนี้ติโก้
โอ้โห โดนเลย โอ้สวนมาได้จบตลอดครับชลบุรีช่วงนี้ครับ วิชา ถึงก่อนพอดีพอดีครับสราวุธเองไม่น่าลุกทันแล้วนะครับถ้าเตียโก้โฉบมาถึงบอลแบบนี้
ครับ มาเป็นลูกเตะมุมของชลบุรีเลยครับบอลของเจเนโรมิเนโรไหลมาให้เตียโก้ดวลกันกับสิทธิศักดิ์
ไม่ไม่ได้มี ฟาดงวงฟาดงาครับ โอ้โหเหลือเหลือเลยครับเหลือเยอะเลยครับ เตียโก้คุณย่าที่ยังต่ำกว่าแนวรับของราชนาวีอยู่นะครับ
ครับ
จังหวะออกตัว
ออกไปที่วิชาใหม่วิชา ให้มา ดูจังหวะนี้ของชนทวัฒน์บ้างจอจอแล้วไม่ล้ำหน้าตีไข่แตกได้โดยโรดิโก้แล้วครับ
เอาเลยครับแล้ว มา ได้ประตูตีไข่แตกแบบนี้ครับยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โหปลุกความหวังของราชนาวีมาได้เลยครับ โรดิโก้ พลิกบรรยากาศของเกมเลยครับเรียกความมั่นใจให้ฝั่งราชนาวีได้อ้อมมาด้านหลังชลทิศนะครับโอ้โหชลทิศอาจจะประมาทไปนิดนึงครับ บอล เปิดมาตกในพื้นที่อันตรายแบบได้เสียชาคอนก็ไม่ได้ออกนะครับ โอ้แล้วโรดิโก้อ้อมมาได้เสร็จเลยครับ เอาเลยครับโอ้โหแบบนี้นี่ชลบุรี จะต้องกลับเป็นฝ่ายที่กดดันแทนแล้วครับ
<laughs> ก็ยังยังไม่เลิก
นี่ นี่ยังไม่เลิกโอ้โห
คือแทนที่จะสนใจกับเกมมามาอยู่กับผู้ช่วยเกือบไปสิบนาทีครับโรดิโก้แล้วโอ้โห สุดที่นันสุดที่นันช่วยไม่ได้ครับเพื่อนหยุดจังหวะถลำไม่ล้ำหน้าโรดิโก้ได้ช่องแล้วโดนชะลอไม่ได้ครับโรดิโก้ซัดเองโอ้โห
โอ้โหเฉียดเสาครับ โอ้ดูครับพลิกได้แล้วโยกหลอกดึงกลับเข้าซ้ายนะครับ กดทะลุช่องมาเลยครับโอ้โหแต่ บอลไม่ตรงเป้า
แต่ส่งพลังเหลือเกินครับลูกยิงโอ้โหมาชูก้าวัดแล้ววัดแล้วซัดใส่สายโอ้โห
ใช่ครับ โอ้โหเล็งเสาไกลครับแต่ว่า บอล หลุดกรอบออกไป
สำหรับวันนี้นะครับยอดผู้ชมรวมทั้งสิ้นในสนามนะครับ สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง คน
ไปใช้การ ยิงแบบ ข้างกำแพงนะครับไม่ไม่ได้ ยิงโด่งนะครับ
มันเนจูเนโรมันเนโร่ก็โดนทำฟาวล์แล้วครับผู้เสียเล่นต่อไปแล้วอาบอลของอาซัมเซาข้างในมีอาซัมเซาไปเองได้ซ้ายของเลโดอาซัมเซา
แผ่วไปหน่อยครับลากมา กดด้วยซ้ายลูกนี้ตามมาบังแล้วรุดมีหัวแถมรุดมีใบเหลืองติดตัวแล้วนะครับ วิตอร์จูเนียร์โอ้โหดูครับโอ้แล้วไป ไปตีโอ้โห ตีโดนหน้าด้วยโอ้วรุษไปเลยครับเหลืองแดง ส่วนวิตอร์จูเนียร์เองโอ้โหก็คุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ แบบนี้นะ
ก็แดงเหมือนกันวิกตอร์จูเนียร์
น่าจะไปเหมือนกัน อือเพราะว่าไปหลุดจริงๆตัวเองเนี่ยบังแบบนี้เรียกเรียกเหลืองแดงได้แล้วนะครับแต่ไม่หยุดเองครับดูครับไปเอาเรื่อง แล้วมีไป ตบตบแขนไม่เท่าไหร่ตบหน้านี่ด้วยแหละครับ โอ้หลุดจริงๆครับวันนี้วิตอร์ครับ ตั้งแต่จะเอาเรื่องกับชลทิศก่อนหน้านี้แล้ว ไม่จำเป็นเลยครับ
ครับ คือเจ้าตัวก็ต้องดูต่อเขาว่าเหมือนจะโดนด้วย ยังไม่ยังไม่ <laughs> โดนนะครับเขาออกมาเลยครับเนี่ยก็โดนเหมือนกัน
อืม เป็นแดงโดยตรงเลยครับ
แดงทั้งคู่ ครับ
วรชิตเคาะเร็วครับชูนิโรมิเนโรพลิกมาพลิกมาแล้ว ได้ควบเข้าหาปากประตูเลยครับชูนิโรมิเนโรเลี้ยงมาเรื่อยลุยมาคนเดียวโอ้โหยิงไปติดบล็อกเดวิสันออกไป โอ้โห โอ้โห เกือบทำประตูปิดกล่องให้ชลบุรีได้ครับผ่านณัฐพรมาแล้วแต่ว่าเดวิสันเลยครับที่ยัง ตามมาทันนะครับ โอ้โหแย่ สกัดเปลี่ยนทางเอาไว้ได้แบบบุดบิด แวบๆไปเมื่อสักครู่ตัดหน้ากล้อง
อ่าครับดูจังหวะมาของทางชลทิศ ไอเลโดอาซัมเซา <laughs> ก็ยังยังสองหนึ่งเท่าเดิมดูชลทิศมาแล้วให้เลโดอาซัมเซา โดนเร่งเข้ามาก็เลยต้องรีบยิงโดยณัฐพรที่เร่งเข้ามานะครับ ชลบุรีทำได้ครับ
โอ้ก็สุดมันครับสมกับเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองชลนะครับชลบุรีรักษาความหวังในการลุ้นอันดับสามต่อไปครับบุกมาชนะราชนาวีได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังต้อง ดูกันต่อแล้วครับในอีกหกนัดที่เหลือครับทั้งการลุ้นอยู่รอดของราชนาวีนะครับแล้วก็การลุ้นอันดับสามของชลบุรีจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าเกมนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
Sexy girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.